สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวเสาร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน อันเป็นเรือนปัตตนิของท่าน และอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คืออยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ โดยภาพรวมฉัตรขอเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนความสัมพันธ์และความร่วมมือค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิด โดยเฉพาะกับคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาจะถูกทดสอบอย่างหนักค่ะ ท่านอาจจะเจอกับความห่างเหิน ความเย็นชาหรือว่าความตึงเครียดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงมีเกณฑ์ว่าอาจจะจบลง ส่วนความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะแข็งแกร่งขึ้น ถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่และมีเกณฑ์จะแต่งงานในช่วงนี้ ก็น่าจะมีความรับผิดชอบสูง และต้องทำงานหนักเพื่อรักษาความสัมพันธ์ค่ะ บางท่านก็อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายหรือว่าต้องเผชิญกับคู่แข่งหรือศัตรูที่เข้มแข็ง การร่วมมือกับผู้อื่นอาจมีอุปสรรคหรือความยากลำบาก ขอให้ระมัดระวังเรื่องสัญญาและข้อตกลงต่างๆ ที่ดูแล้วจะมีข้อผูกมัดมากเกินไป ถ้ามองในด้านบวกนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้วิธีการจัดการกับความขัดแย้งอย่างมีวุฒิภาวะค่ะ